อ่ะตอนนี้ขออนุญาตปิดไมค์ของทุกคนนะคะคุณจะเริ่มสอนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเข้าสู่เนื้อหาในเรื่องของวิเคราะห์เนื้อเรื่องนะคะ เมื่อกี้ครูพิมพ์ให้ดูเกี่ยวกับคลิปวิดีโอที่ครูพิมพ์ให้ดูตอนวันศุกร์ใช่ไหมคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนั้นจะเป็นคลิปวิดีโอที่สอนเกี่ยวกับเนื้อเรื่องในบทที่แปดเรื่องโลกร้อนนั่นเอง วันนี้เราจะมาเรียนกันในการวิเคราะห์เนื้อหานะคะ ว่าเนื้อหาของเขาเนี่ยแล้วก็เรื่องราวของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนเนาะ
คุณครูมีคนแอบเปิดไมค์อยู่สองคนค่ะ
ซึ่งเนื้อเรื่องนี้นะคะ ในสไลด์นี้นะคะ เรื่องนี้นะคะมาจากในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอไม่เข้าใจครูพิมพ์ก็บอกแล้วว่าให้ไปอ่านทบทวนได้จากในหนังสือเลยใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูกันในรูปภาพนี้ สัปดาห์ที่แล้วเราก็เพิ่งพูดคุยกันไปเกี่ยวกับเรื่องที่เขาบอกว่าเรื่องโลกร้อนเนี่ยเป็นเรื่องที่เราเนี่ยต้องพบเจอในชีวิตประจำวันเลย เพราะว่า
ไม่ได้ไม่ได้
เรื่องเนี้ย ยิ่งถ้าหากในช่วงของฤดูร้อนน่ะเราจะรู้สึกร้อนเป็นปกร้อนมากผิดปกติใช่ไหมคะเออถ้าฤดูฝนเนี่ยก็คือจะแบบมีอากาศร้อนแซมๆอยู่ด้วยนั่นเอง เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยบ้านเราเนี่ยจะมีในหนึ่งวันเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่สามฤดูเลยมีทั้งร้อนหนาวเย็นใช่ไหมคะเอยร้อนหนาวแล้วก็ฝนน่ะอยู่ในสามฤดูเลยในในในหนึ่งวันใช่ไหมคะอันเนี้ยเขาเรียกว่าการแปรปรวนทางอากาศนั่นเองค่ะในรูปภาพนี้ก็คือครูพิมพ์บอกในคลิปวิดีโอว่ามันเป็นสถานที่ก็คือเกี่ยวกับ สถานที่ขั้วโลกเหนือนั่นเองขั้วโลกเหนือเนี่ยเป็นดินแดนที่มี ภูเขาน้ำแข็งเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันมีการถูกละลายด้วยอากาศที่มันร้อนขึ้นก็ถูกละลายทำให้เป็นแม่น้ำปัญหาที่พบในปัจจุบันก็เลยทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วม ในหลายๆพื้นที่นั่นเองเออในรูปภาพนี้ก็คือเขาบอกว่า ในมีในคลิปวิดีโออยู่ที่ครูกิติเขาได้สอนใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายพร้อมกันเนาะอ่ะเราลองมาดูวิเคราะห์เนื้อเรื่อง ตัวละครวันนี้มีตัวละครอะไรบ้างคะลองเปิดไมค์ตอบครูพิมพ์สิ
ภูผาน้ำใส
ใบบัวใบบัว
มีภูผาน้ำใสแล้วก็ใครคะ
น้ำใส ครูกิต
แล้วก็ครูกิตติใช่ไหมอ่ะเราลองมาดูวันนี้มีแค่สามตัวละครใช่ไหมคะสามตัวละครหลักแล้วก็จะมีเด็กๆคือเด็กๆนักเรียนหลายๆคนเลยอันนี้ครูพิมพ์จะไม่ไม่เขียนในนี้เนาะอ่ะสถานที่นักเรียนคิดว่าสถานที่ของเขาเกิดที่ไหนคะ
ิครูกิติ อืมปางช้างหลวง
ไหน ฮะปางช้างยังอยู่ปางช้างหลวงอยู่เหรอ
ปางช้าง เหนือ
อ่ะไม่เขียนหน้าจอนะคะที่ไหนนะคะ
โรงเรียน
อยู่ที่โรงเรียน
โรงเรียน
ค่ะ
โรงเรียน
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 เอออยู่ที่โรงเรียนกับที่ไหนนะคะที่เขาไปดูคลิปไปดูคลิปวิดีโอเขาไปดูที่ไหนนะคะ
โรงเรียน ห้องสมุดห้องสมุด
ห้องสมุดเออสถานที่หลักๆก็คือ
ห้องสมุด ห้องสมุด
โรงเรียนนั่นเองแล้วก็สถานที่ย่อยที่เขาเป็นเหตุการณ์ต่างๆก็คือโรงเรียนนะคะไอห้องสมุดโรงเรียนนะคะห้องสมุดโรงเรียนเอาไว้ทำอะไรคะทุกคน
เอาไว้
ความรู้
อ่านหนังสือเอาไว้คือ
หา
เป็นไว้ศึกษา
ความรู้
อยากได้อะไรก็
ความ
ความ
ไปอ่าน
รู้ใช่ไหมคะ เออ ใครที่ชอบ
หาสิ่งที่
ไปห้องสมุดเนี่ยก็คือห้องสมุดเขาจะมีกฎเกี่ยวกับการใช้ห้องสมุดด้วยใช่ไหมคะ กฎของห้องสมุดคืออะไรนะทุกคน
อย่างแรกคือห้ามเสียงดังไปเลย
ห้ามเสียงดังอ่ะหนึ่งละห้ามเสียงดังเข้าไป
ครูครับเสียงกลางเข้ามาครับ
ครับหนึ่งคือห้ามเสียงดังสองคืออะไรคะ
ห้ามขโมยหนังสือ
เอาขนมไปกินได้ไหม
ครับ ครูครับนาครับ
ไม่ได้
ครับกำลังเพิ่งสอนเลย เอาขนมไปกินได้ไหมคะเอาขนมเอาน้ำไปกินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมคะแล้ว
ไม่ได้
ห้ามใส่รองเท้าเข้าไป
ก็ถ้าจะยืมหนังสือก็ต้องขอหรือว่าไปทำเรื่องเกี่ยวกับ
ห้ามห้ามใส่รองเท้าเข้าไป
บรรณาธิการของห้องสมุดใช่ไหมคะ หรือว่าครูที่รับผิดชอบเนาะ
กินได้แต่ว่าห้ามเอาขนมเข้าไปที่สมุด
แล้วก็ ฟังครูพิมพ์นะคะ
ห้ามใส่รองเท้าเข้าไป
เออ อันนี้ก็สำคัญอยู่ก็คือรักษาความสะอาดก็คือไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับห้ามใส่รองเท้าเข้าไปใช่ไหมคะ ห้าม นำสิ่งของขยะหรือว่าพวกอะไรนี้ไปทิ้งเรี่ยราดในห้องสมุดนั่นเอง แล้วก็อีกอันหนึ่งที่มีความสำคัญมากก็คือทุกครั้งที่เราอ่านหนังสือในห้องสมุด เราจะต้องช่วยกันรักษา หนังสือให้มีความสมบูรณ์เหมือนเดิมใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนไปฉีกหน้าไหนหน้าหนึ่งออกมาใช่ไหมคะ
เราแย่งกันแล้วมันก็ฉี่เลย
นักเรียนชอบตอนนี้มากชอบรูปนี้มาก นักเรียนไปฉีกออกมา คนที่เขามาอ่านต่อที่ด้านต่อจากนักเรียนเขาจะได้ความรู้ในหน้านี้ไหมคะ
ไม่
เขาจะได้เห็นหน้านี้ไหมใช่ เพราะฉะนั้นเราอย่าทำแบบนี้เด็ดขาดนะคะ
ใช่ค่ะเออ
ถ้าหากอย่างโรงเรียนเรา ถ้าหากมีใครที่ทำแบบนี้นักเรียนจะได้จ่ายหนังสือเล่มนั้น เอาชำระเงินให้กับ
ต้องใจหนังสือเลยใช่ไหม
ครูที่ห้องสมุดใช่ค่ะ ต้องซื้อหนังสือเล่มนั้นมาคืน หรือว่าต้องหาหนังสือมาคืนเลย
ทอง
เพราะฉะนั้นเราจะต้องแบ่งปันกันดูเนาะโอเคไหมคะ
ใจค่าหนังสือ ครูครับวันนี้มีการบ้านไหม
เอาเรามาดูต่อ ลองมาดูต่อเหตุการณ์สำคัญ ซึ่งเหตุการณ์วันนี้มีทั้งหมดสี่เหตุการณ์ใหญ่ๆ เรามาดูเหตุการณ์แรกกันก่อน เขาบอกว่าในเหตุการณ์ที่หนึ่งในต้นเดือนภูผาแล้วก็น้ำใสเนี่ยบ่นบ่นกันกับเพื่อนๆว่าเขาเนี่ยยังใส่เสื้อกันหนาวกันอยู่เลย แต่ว่ามาพอมาอีกสัปดาห์หนึ่งก็คือถัดมาอีกหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหม มีฝนตกหนักจนทำให้น้ำท่วม
หูฟัง คนน้อง
พอน้ำท่วมไม่พอ
เอาหูฟังไปปล่อยน้อง
พอน้ำท่วมสักพักก็คือมีอากาศร้อนขึ้นอย่างกระทันหัน ถ้ามีอากาศเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าภาวะโลกร้อนนั่นเอง เออ
เดี๋ยว
เขาก็คือมีการเปลี่ยนแปลงทางอากาศใช่ไหมคะ อากาศที่ดีก็คือ
เอาดู
แต่ถ้าในในช่วงฤดูไหนก็จะมีอากาศนั้นให้เราสัมผัส
ไป ฟังแล้วก็ปล่อยน้องไปเลย
เช่นตอนนี้หน้าหนาวก็จะมีอากาศที่หนาวเย็นตลอดทั้งวัน
เสร็จเพื่อนนะ
อันนี้ก็ถือว่าอากาศปกตินะคะ
แต่ตอนนี้หนูยังไม่เปิดพัดลมเลยเนี่ย
อันนี้ก็คือตอนที่หนึ่งที่เขาบ่นกัน ตอนที่สองเมื่อเขาบ่นกันเสร็จแล้ว เขาก็เลยแบบว่าเนี่ยเราจะไปถามใครดี ซึ่งผู้รู้ที่เขาจะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ในโรงเรียนนี้ก็คือครูกิตตินั่นเอง พอไปถามครูกิตติเข้าครูกิตติก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวตามครูไปเดี๋ยวครูจะพาไปศึกษาความรู้เรื่องนี้กันใช่ไหมคะ
ดีนะ นั่งขึ้นไปเลย
ซึ่งวันนี้ครูกิตติก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของภาวะโลกร้อนนั่นเอง
นั่ง
ซึ่งในแรกในการที่จะเดินไปห้องสมุดเนาะก็ได้เดินผ่านสนาม ซึ่งสนามมันเป็นยังไงคะ ใครกำลังทำอะไรอยู่
เผาขยะ
ไฟมันทำไม เออไฟมันกำลัง
เผาขยะขยะเผาขยะ
ลุกไหม้กองขยะใช่ไหมคะ ที่หลังโรงเรียนใช่ไหม แล้วก็เด็กๆก็อุดจมูกกันเพราะว่ากลิ่นยางไหม้หรือว่ากลิ่นพลาสติกไหม้มันจะเป็นแบบไหนคะ
เผาขยะ
เหม็นค่ะ
เหม็นหรือหอมใช่เหม็นใช่ไหม
เหม็นค่ะ
ถ้ามันมีควันเยอะๆ ถ้ามันมีเกี่ยวกับแบบว่าควันหรือว่าควันสีดำเนี่ย ควันสีดำที่นักเรียนเห็นลอยในอากาศเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ไม่
ก๊าซ
ไม่ดีต่อสุขภาพและเป็นอันตรายเพราะมันเป็นก๊าซพิษใช่ไหมคะ
ก๊าซ
ถ้าเราสูดดมเข้าไปเยอะๆหนึ่ง
แก๊สพิษค่ะ
ก็จะทำให้เราเป็น โรคมะเร็งก็ได้ ถ้ามันสะสมในร่างกายของเราเยอะๆสองก็คือจะทำให้เกี่ยวกับมีเลือดกำเดาไหลด้วย
มะเร็งเลยเหรอคุณครู
เออ อันนี้ก็ถือว่ามีเหตุผลนะคะ แล้วก็สามทำให้เราเจ็บป่วยง่ายนั่นเอง เออ มีโรคต่างๆเนี่ยตามมาหลายอย่างเลย ในระหว่างที่ควันมันกำลังลุกไหม้ครูครู ครูคณะครูในโรงเรียนเนี่ยเขาก็ไปช่วยกันดับไฟใช่ไหมคะ ยิ่งดับเนี่ย เขาสามารถดับได้ไหมเอ่ย ถ้าสมมุติว่ากองไฟกองใหญ่ๆเขาดับได้ไหมคะทุกคน จะดับได้ไหมคะ
ไม่ได้
ได้
ไม่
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 ได้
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 ใช่ไหมคะ เพราะมันเป็นวัตถุไวไฟใช่ไหม ถ้ามันหักไหม้เยอะๆเลย สิ่งเดียวที่เขาจะทำได้ก็คือต้องโทรแจ้งเกี่ยวกับการรถดับเพลิงมาช่วยในการดับใช่ไหมคะ กว่าจะดับได้ก็ต้องใช้เวลา ในระหว่างที่ดับไฟใช้เวลาเนี่ยก็มีก๊าซต่างๆลอยตามอากาศไปเยอะแยะใช่ไหมคะ เราไม่รู้แล้วก็สูดดมช่วยกันสูดดมเข้าไปเราก็ได้รับสารพิษนั้นไปด้วย อ่ะเราลองมาดูเหตุการณ์ที่สาม เหตุการณ์ที่สามนี่ยาวหน่อย เหตุการณ์ที่สามก็คือเขาบอกว่าก่อนที่ครูกิติจะเข้าห้องสมุดก็เลยเตือนเด็กๆว่าเนี่ยให้ทำตามกฎด้วยนะ ซึ่งกฎของครูพิมพ์ก็ก็ก็คือกฎที่เพิ่งบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ พอเข้าไปในห้อง
คุณครูสรุปคุณครูชื่อครูพิมพ์หรือครูกิตกันแน่เนี่ย
อ่ะครูกิติไง เมื่อกี้ครูพิมพ์พูดไปแล้วไงว่ามีอะไรบ้างที่ให้นักเรียนเสนอไงคะจำได้ไหมเออที่ให้นักเรียนเสนอว่าห้องสมุดวิธีการใช้ต้องใช้แบบไหนนั่นเองแต่ครูกิติเขาก็เตือนเด็กๆในห้องในในเรื่องของเขาไงเออว่าให้ทำแบบไหนอ่ะเราลองมาดูต่อพอเข้าไปในห้องสมุดเสร็จแล้วเขาก็มีมุมนึงก็จะมีโทรทัศน์ใช่ไหมคะเขาก็ได้เปิดสารคดีนักเรียนรู้จักสารคดีไหมคะ
รู้จักค่ะเหมือนข่าว
ค่ะ
รู้จักค่ะ
ตอน รู้จัก
เป็นการ ฉายหรือว่าแสดงเกี่ยวกับเรื่องราวของสัตว์หรือว่าเรื่องราวของการดำเนินชีวิตต่างๆซึ่งวันนี้สารคดีในเรื่องนี้ก็คือเป็นสารคดีที่เกี่ยวกับหมีขั้วโลกนั่นเองที่มันเป็นรูปหน้าปกของบทนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องราวของหมีขั้วโลกนั่นเองเขาบอกว่า
รู้ หนูเคยดูนะที่เป็นหมีขั้วโลกหนูดูบ่อย
ใช่เดิมเห็นไหมคะที่เขาบอกก็คือภูเขาน้ำแข็งเนี่ยลอยน้ำทะเลสีฟ้าเลยเออตอนแรกๆก็คือหมีทุกตัวเนี่ยนอนอยู่ด้วยกันรวมกันใช่ไหมคะจู่ๆ ภูเขาน้ำแข็งซีกนึงก็พังทลายเออพังทลายลงแล้วก็มีหมีตัวหนึ่งเนี่ยถูก ลอยไปกับก้อนหินก้อนหนึ่งและเพื่อนๆก็ยืนมองกันเอ้าจะช่วยหมีตัวนี้ยังไงใช่ไหมคะเขาว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องจริงที่เกิดที่ทวีปขั้วเอขั้วโลกเหนือนั่นเองเออเป็นเรื่องจริงนะแล้วก็นำมาสอนนักเรียนนั่นเองเออเรื่องจริงนะคะ อ่ะเราลองมาดูต่อ เมื่อ นักเรียนดูจบนักเรียนก็ทุกคนก็แบบว่าทำหน้าเศร้ามากเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมถ้านักเรียนเห็น ถ้านักเรียนสมมุติว่านักเรียนได้เป็นคนไปถ่ายสารคดีเรื่องนี้นักเรียนเห็นหมีตัวเนี้ยลอยไปนักเรียนจะทำยังไงคะเสียใจไหมคะ
หนูว่านะคุณครูก่อนก่อนที่จะ
เสียใจค่ะ
นะ
เออต้องเสียใจนักเรียนจะต้องเศร้าใช่ไหมคะว่าจะต้องหาวิธีแก้ปัญหาเพื่อให้หมีตัวเนี้ยไปอยู่กับเพื่อนได้อะไรแบบได้แบบไหนใช่ไหมคะแล้วก็ต้องหาวิธีการแก้ปัญหาใช่ไหมอ่ะ
จะแข่ง หมด
ซึ่งปัญหาในเรื่องนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดโลกร้อนนั่นเองได้เรียนรู้ไหมเอ่ยว่าโลกร้อนคืออะไรรู้ไหมคะ
หมดต้องชาร์จ นั่นหนูใช้อ่ะ
รู้
เออเขาบอกว่าโลกร้อนก็คือจากชื่อเลยก็คือโลกเนี่ยมันร้อนใช่ไหมลักษณะของโลกของเราก็คือเป็นลักษณะคุณพิมพ์จะลองวาดเนาะอันนี้มันกลมมากนะทุกคนตอนนี้อันนี้คือโลกนะเออ
ไม่พูดเหรอ
อันนี้คือกลมมากๆเลยให้ทุกคนดูว่ามันกลมนะคะอันนี้คือโลกของเราเนาะโลกของเราก็คือ
คุณครูโลกขาดอ่ะ
เออโลก ไม่อ่ะนี่คือโลกของเราสมมติมันกลมมากๆเขาบอกว่าโลกร้อนก็คือตอนนี้โลกของเราก็คือเมื่อก่อนเนาะสมัยตอนครูพิมพ์อาจจะยังไม่เกิดด้วยก็ได้เขาบอกว่าโลกในสมัยก่อนจะมีลักษณะเป็นสีเขียวกับสีฟ้าสีเขียวก็คือมาจากที่เป็นสีของต้นไม้ใช่ไหมคะสีฟ้าก็คือเกี่ยว้กับ
ต้นไม หรือว่าหญ้า
เรื่องของน้ำทะเลอะไรพวกนี้แต่สีเขียวจะมีเยอะ
นะ แต่เหมือนสีฟ้าจะเยอะกว่านะ
เออ ในสมัยก่อนนะแต่ปัจจุบันด้วยการที่โลกร้อนเนี่ยสีฟ้าก็เลยเยอะแล้วก็จะมีพื้นที่ต่างๆเป็นสีน้ำตาลแซมๆอยู่ได้เห็นได้ชัดด้วยความที่
ครูมีคนเป่าไมค์
ถูกตัดไม้ทำลายป่านั่นเองอ่ะเดี๋ยวคุณพิมขอปิดไมค์เนาะเดี๋ยวเพื่อนจะไม่ได้ยินนะคะอ่ะเรามาลองฟังต่อ โลกร้อนก็คือเขาบอกว่าการที่คนในโลกน่ะมีการเผาไหม้หรือว่าทำอะไรต่างๆที่เป็นการส่งหรือว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโลกร้อนเนี่ยพอมันไหลมัน ลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศชั้นบรรยากาศก็คือท้องฟ้านั่นเองพอมันขึ้นสู่ท้องฟ้าปุ๊บมันไม่สามารถระบายออกไปข้างนอกโลกได้เออสิ่งพวกนี้มันก็จะคุมคุมอยู่ในนี้ เออคุมในพวกนี้ก็เลยทำให้โลกของเราเนี่ยร้อนเพราะว่าไม่สามารถระบายความร้อนออกไปได้นั่นเองเขาเรียกว่าภาวะเรือนกระจกนะคะนี้นะคะอ่านี่คือเรียกว่าภาวะเรือนกระจกเนาะซึ่งภาวะเรือนกระจกเนี่ยถ้าหากมันคุมโลกของเราเยอะเท่าไหร่ก็จะทำให้โลกของเราเนี่ยร้อนขึ้นร้อนขึ้นมากเท่านั้นในสมัยก่อนนะคะนักเรียนลองถามปู่ย่าตายายก็ได้ว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องใช้แอร์เลยเพราะว่าโลกในสมัยก่อนหรือว่าบรรยากาศในสมัยก่อนคือเย็นสบายมีลมพัดตลอดแต่ในปัจจุบัน
ค่ะวันนี้มีการบ้านไหม
ลมที่พัดมาก็ยังร้อนเลยใช่ไหมคะต้องมีแอร์เท่านั้นในการช่วยทำให้โลกของเราเนี่ยเย็นสบายมากยิ่งขึ้น
ครูขาวันนี้มีการบ้าน
<coughs> เดี๋ยวนะทุกคนแบตครูพิมพ์จะหมด อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะครูพิมพ์ชาร์จแบตแป๊บนึง
ครูคะวันนี้มีการบ้านไหมคะ อย่าเพิ่งถามสิเรียนให้เสร็จก่อน
ใช่
แบตจะหมดค่ะทุกคน
ใช่
ถามตลอดเลยนะซันเดย์อ่ะไม่อยากมีการบ้านหรือไงไม่งั้นก็ไม่ต้องเรียนสิถ้าไม่อยากมีการบ้านอ่ะ
ไม่ไม่
ใช่
อ่ะมาดูกันมาดู
ใช่
ดาดาก็อย่าไปด่าเพื่อนสิ
ต่อ แล้วก็ อ่ะมาดูต่อนะคะเมื่อกี้ถึงเรื่องโลกเนาะแล้วเขาก็บอกว่ามันก็จะปกคลุมโลกของเราแบบนี้โลกของเราก็จะร้อนซึ่งคนในสมัยก่อนเขาบอกว่า
ค่ะ
โลกของเราเนี่ยเย็นสบายมากถ้าสมมุติในสมัยก่อนเนาะบรรยากาศในฤดูร้อนเนี่ยจะมีแค่สามสิบกว่าๆองศาเท่านั้นแต่ปัจจุบันมีถึงห้าสิบหกสิบองศาเลยเอาง่ายๆนักเรียนลองเปรียบเทียบถ้าน้ำที่มันร้อนใช่ไหมคะก็คือหนึ่งร้อยองศาเนาะน้ำที่มันร้อนเนาะอ่ะน้ำอุ่นของตัวเองนักเรียนที่นักเรียนอาบปกติถ้านักเรียนอาบน้ำอุ่นใช่ไหมคะนักเรียนปรับไปที่หกสิบองศานักเรียนร้อนไหมคะ
ร้อนสิ
เออร้อน
ร้อน
ห้าสิบองศาอ่ะร้อนไหมคะ
ไม่ งูหก
ร้อนค่ะ
ร้อนเออ
สิบองศาหนูยังไม่ร้อนเลยครู
ถ้าสมมุตินักเรียนลองเอาต้มมาม่าอะ
อาบน้ำร้อนทุกวัน
ต้มมาม่าแล้วเอาใส่น้ำร้อนเฉยๆนะไปตากแดดเนี้ยเออเอามาม่าใส่น้ำร้อนนั้นลองไปตากแดดดูมันก็จะมีความแบบว่า
โอ้ถ้ามาม่า
เออต้มมาม่าได้เลยใช่ไหมคะเอออันนี้คือการเปรียบเทียบ
ถ้าต้มได้นี่คือ
ใช่
เนาะ
ร้อนมาก
ค่ะ
อ่ะ
แดดเผาแน่นอนเลย
ประมาณนี้ อ่ะเราลองมาดูเรื่องนี้กันต่อเดี๋ยวจะออกนอกเรื่องไปไกลมากๆแล้วก็เขาบอกว่า
ไปไปไกลสุดขอบฟ้าเหรอ
สาเหตุของการเกิดโลกร้อนในเรื่องนี้ก็คือครูเขาบอกว่ายกตัวอย่างเช่นจากเหตุไฟไหม้กองขยะหลังโรงเรียนไงมีทั้งควันทั้งกลิ่นเหม็นและก็ก๊าซพิษซึ่งก๊าซพิษเหล่านี้ยังมาจากโรงงานอุตสาหกรรมด้วยนักเรียนรู้จักโรงงานอุตสาหกรรมไหมคะ
จากรู้จัก
ไม่
ไม่รู้จักค่ะ
โรงงานอุตสาหกรรมก็คือโรงงานที่มีขนาดใหญ่ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ย ช่วงก่อนที่เขาจะมาลงนรงค์เกี่ยวกับเรื่องของโลกร้อนเนี่ยก็คือโรงงานพวกนี้ก็คือมีการปล่อยควันเสียออกซึ่งซึ่งเขาจะมีปล่องควันของเขาเนี่ยแต่ละโรงงานเลยซึ่งถ้าโรงงานหนึ่งใหญ่ๆนะมันก็จะมี ที่ทำงานในหลายๆที่ใช่ไหมคะเป็นจุดเป็นจุดเนาะเออก็มีการปล่อยควันเสียออกอันนี้ก็ถือว่าเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโลกร้อนได้อันที่สองก็คือท่อไอเสียท่อไอเสียก็คือท่อรถของเรานี่เองเห็นไหมรถบางคันที่แบบว่าควันดำๆอันเนี้ยที่เขารณรงค์ว่าถ้าหากควันดำรถไฟควันดำสามารถแจ้งตำรวจจับได้หรือว่าตำรวจจะจับได้นั่นเองเอออันพวกนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำลายสิ่งแวดล้อมและทำลายบรรยากาศ
กฎหมาย
ต่อไปเครื่องปรับอากาศรู้จักเครื่องปรับอากาศไหมคะทุกคน
รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ
รู้จั
เออเครื่องปรับอากาศก็คือแอร์นั่นเองนักเรียนลองเคยลองไปยืนหลังที่มันเป็นเครื่องแอร์ไหมคะ
ก
เคยไปยืนหลังไหมก็คือมันเป็นบรรยากาศร้อนใช่ไหมคะ
เคยค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันถ้าหาก
ใช่ คือแอร์มันจะดูดความร้อนออกจากบ้านเราแล้วก็เอาความเย็นเข้ามา
ใช่ ใช่แล้วเอาความเย็นเข้าใช่เลยถูกต้องอ่ะเขาบอกว่าแอร์นี่ก็มีความสำคัญที่ทำให้เกิดโลกร้อนเหมือนกันเออถ้าเราเปิดเยอะๆยิ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดนี้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ไฟเยอะมากๆใช่ไหม
ใช่ มันดีกว่าพัดลมอีก
เดี๋ยวนี้หนูไม่ค่อยเปิดแอร์แล้วมันหนาว
คะซึ่งไฟเนี่ย ซึ่งไฟน่ะกว่าที่เราจะทำมาเป็นแบบว่าใช้เป็นกระแสไฟนะต้องใช้หลายๆพลังงานเลยเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนกัน ในคาบต่อไปเนาะ
พลังงานแสงอาทิตย์เอ้ยไม่ใช่
อ่ะเขาก็บอกว่าซึ่งพวกนี้ก็คือทำให้เกิดโลกร้อนซึ่งถ้าหากทุกคนอ่ะควบคุมการปล่อยหรือว่าควบคุมเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้ก็จะทำให้โลกของเราเนี่ยดีขึ้นนั่นเองเอออ่ะแล้วก็ในเรื่องนี้เขาก็ได้พูดเกี่ยวกับวิธีเสนอวิธีการแก้ปัญหาโลกร้อนต่างๆว่าจะต้องช่วยกันแบบไหนซึ่งในเรื่องนี้นะคะเขาก็มีการเสนอทั้งมีการช่วยกันปลูกต้นไม้ซึ่งการปลูกต้นไม้เนี่ยจะช่วยในการดูดคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าดูดสารพิษหรือว่าดูดก๊าซพิษนะเข้าไปแล้วก็ฟอกอากาศที่ดีออกมานั่นเองแต่ด้วยปัจจุบัน
ค่ะ
มีการตัดต้นไม้เยอะใช่ไหมคะก็เลยทำให้อากาศพวกนี้ลอยในอากาศเยอะนั่นเองเออแล้วก็อันที่สองก็คือเกี่ยวกับรถต่างๆอย่างท่อไอเสียก็คืออาจจะใช้ การปั่นจักรยานแทนท่อไอเสียต่างๆเช่นรถเครื่องรถยนต์อะไรพวกนี้เออก็ใช้การปั่นจักรยานแทน ท่อไอเครื่องปรับอากาศก็คืออาจจะใช้พัดลมแทนก็ได้ในการใช้แอร์ใช่ไหมคะถ้าหากไม่ร้อนจนเกินไปเออมีหลายๆอย่างเลยในการช่วยโลกของเราซึ่งในนั้นเขาก็มีการเสนอใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้คุณพิมพ์จะมีงานมาให้ทุกคนเสนอด้วยอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูข้อความโดนใจกันก่อนข้อความโดนใจของครูพิมพ์ก็คืออันแรกอันที่หนึ่งเนาะ ถ้าหาก เดี๋ยวนะ เราต้องช่วยกันลดก๊าซพิษที่ทำให้โลกร้อนอย่างพวกเรานี่ทำได้ง่ายๆด้วยการประหยัดน้ำประหยัดไฟไม่เผาขยะช่วยกันปลูกต้นไม้ไม่ตัดไม้ทำลายป่าลดการใช้โฟมและพลาสติกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อความพวกนี้ อ่ะเดี๋ยวครูพิมพ์ขออธิบายข้อความพวกนี้ก่อนนะคะด้วยการประหยัดน้ำประหยัดไฟเราจะช่วยกันประหยัดน้ำประหยัดไฟยังไงเอ่ย ไม่ใช่ว่าทุกคนเข้าห้องน้ำแล้วทุกคนไม่เอาในการในการประหยัดน้ำก็คือหนูไม่ใช้น้ำเลยค่ะเวลาหนูหนูไม่อาบน้ำเลยค่ะสิบวันอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ช่วยประหยัดน้ำนะทุกคนเออจะทำให้เป็นการสร้างให้ตัวเองเนี่ยสกปรกใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็น
ปีก็เหมือนกัน
วีน
เชื้อโรคเออเป็นพาหะของเชื้อโรคต่างๆมาสะสมทำให้เราไม่สบายได้การประหยัดน้ำก็อย่างเช่นอาจจะทำเอาน้ำเนี้ยไปใช้ประโยชน์ต่อในอนาคตได้อย่างเช่นถ้าสมมตินักเรียนซักผ้าใช่ไหมอาจจะเอาน้ำที่นักซักผ้าเสร็จเนี่ยไปรดน้ำต้นไม้ไปรดผักอันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยประหยัดน้ำอะไรได้นะคะเอาน้ำเนี่ยไปใช้ประโยชน์ให้สูงสุดเนาะต่อไปประหยัดไฟประหยัดไฟก็ไม่ใช่ว่าตอนกลางคืนเลยปิดไฟมืดเลยทั้งบ้าน
ครูค่ะหนูไม่ได้ยินเสียงครูอะค่ะ
จุดเทียนเอา ฮะคนอื่นได้ยินไหมคะ
ได้ยิน
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะ
อินเทอร์เน็ตไม่ดีหรือเปล่าลูก
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
โอเค อ่ะทุกคนฟังครูพิมพ์ต่อเนาะ
ได้ยินค่ะ
ใครที่ไม่ได้ยินลองรีอินเทอร์เน็ตตัวเองนะคะลองเข้าอินเทอร์เน็ตของตัวเองใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะอาการประหยัดไฟก็คือยกตัวอย่างเช่นอาจจะ ใช้ไฟที่แบบว่าไม่ใช้เครื่องไฟฟ้าที่มีการใช้กระแสไฟฟ้า
ครูค่ะหนูไม่เห็นหน้าจอของครูค่ะ
อินเทอร์เน็ตโลกใครที่ไม่เห็นของครูพิมพ์นะตอนเนี้ยเพราะว่าเพื่อนคนอื่นเห็นชัดอะไรชัดอยู่ใช่ไหมคะ อ่ะเรามาดูประหยัดไฟกันต่อเนาะไม่จบสักทีอ่ะประหยัดไฟก็คืออาจจะเป็นเกี่ยวกับช่วยเกี่ยวกับเรื่องของ ลดการใช้ไฟต่างๆให้น้อยลงอย่างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันมีการใช้ไฟเยอะนักเรียนก็อาจจะ
ครูครับขอโทษนะเมื่อกี้กาฟิวโทรมา
ลองใช้วิธี
ก็เลยไม่ได้ฟัง
ครับอ่ะต่อไปไม่เผาขยะอันนี้เขากำลังรณรงค์เลยก็คือไม่เผาขยะซึ่งปัจจุบันเนี่ยนอกจากเผาขยะจะเป็นควันพิษแล้วใช่ไหมคะยังเป็นการสร้างฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นงดการเผาขยะเขาก็เลยมีการนำขยะพวกนี้ไปรีไซเคิลเป็นสิ่งต่างๆอย่างเช่นอาจจะนำซองขนมเนี่ยไปทำปัจจุบันสามารถทำได้ทั้งหลังคาทั้งอิฐในการปูทางทำโต๊ะเขียนหนังสือก็ได้ใช่ไหมคะซึ่งของพวกนี้พยายามที่จะนำมาปรับใช้แล้วก็รีไซเคิลนั่นเอง ต่อไปช่วยในการปลูกต้นไม้อันนี้ทุกคนก็ต้องต้องเคยทำแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าในโอกาสต่างๆเขาจะมีการรณรงค์ให้ทุกคนปลูกต้นไม้ที่เราเคยตัดไปแล้วก็ปลูกทดแทนขึ้นมาใหม่ อัน
ผมเคยปลูกหอม
ตัดไม้ทำลายป่า
ด้วยตัวเอง
อันนี้
ก็หนูปลูกต้นไม้เยอะมาก
ปัจจุบัน
มีต้นไม้เยอะ
ภูเขาหลายๆลูกเลย
ครูค่ะ
ภูเขาหัวโล้น
ย่าของหนูเคยปลูกดอกด้วยค่ะปลูกดอกที่บ้าน
โอเคอะ ไม่ตัดไม้ทำลายป่าก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยกันปลูกต้นไม้นั่นเองเพราะว่าปัจจุบัน
ปลูกที่สวน ครูดูนี่นะ ครูพิมพ์ค่ะ ปลูกต้นไม้เยอะจัด
ขา
หนูไม่ได้เห็นหน้าครูอะค่ะครู
มันมันไม่เห็นหน้าครูพิมพ์ถูกแล้วคะเพราะครูพิมพ์ปิดกล้องตอนเนี้ยอ่ะฟังครูพิมพ์แป๊บหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งถามนะเดี๋ยวครูพิมพ์ตอนนี้จะหมดคาบละครูพิมพ์จะเลยคาบทุกคนละอ่ะไม่ตัดไม้ตัดไม้ทำลายป่าก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ หลายๆพื้นที่เลยตอนนี้ปัจจุบันก็คือเป็นภูเขาหัวโล้นเนาะเพราะว่ามีการตัดไม้เยอะเพราะฉะนั้นเราต้องปลูกป่าทดแทนนั่นเองค่ะต่อไปลดการใช้โฟมและก็พลาสติก
กฎหมายใช่ไหมครับ
อันนี้ปัจจุบันเขาไม่ใช้โฟมและเขาใช้อะไรแทนคะทุกคนถ้าเราจะกินข้าวเราไม่ใช้โฟมสามารถใช้อะไรได้แทนคะ อย่างใบบกใบบัวในเรื่องที่ไปส่งใบบัวใบบัวใช้อะไรแทนเอ่ย
ใบตอง
ใบอะไรได้ใบตองก็ได้ใช่ไหมคะเออหรือว่าจะใช้จานชามที่เราพกไปเองก็ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยลดใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใบตอง ใบตอง ใบตอง
อย่างตอนนี้ปัจจุบันละร้านน้ำหลายนะร้านก็คือเขาจะมีการให้นำแก้วของตัวเองไปเออใส่น้ำได้แล้วก็มีส่วนลดให้ใช่ไหมคะแล้วก็พลาสติกพลาสติกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ย่อยยากเขาบอกว่าโฟมหนึ่งชิ้นเนี่ยใช้เวลาในการย่อยกว่าหนึ่งร้อยล้านปีเลยหรือว่าหนึ่งร้อยปีเลยอะไรสักอย่างนั่นแหละครูพิมพ์เคยอ่านดูพลาสติกหนึ่งอันน่ะนักเรียนลองไปฝังดูถ้านักเรียนผ่านไปสมมุติว่าตอนนี้นักเรียนอายุเก้าขวบนักเรียนฝังโฟมไว้ในใต้ดินหนึ่งอันใช่ไหมนักเรียนลองสักนักเรียนอายุยี่สิบห้านักเรียนลองมาขุดดูโฟมชนิดนี้ก็ยังจะอยู่ในดินเหมือนเดิมเพราะว่ามีการย่อยสลายที่ยาก เวลาที่เขาจะทำลายก็คืออย่างเดียวก็คือต้องเผาอย่างเดียวเท่านั้นใช่ไหมถ้าเผาก็คือจะเป็นการสร้างก๊าซอีกเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการลดการใช้พวกนี้ออกนั่นเองอ่ะต่อไป
จะย่อยสลายสี่ร้อยปีครับ พูดแล้ว
ข้อความด้านล่างเนาะค่ะด้านล่างเอาละลิ้นปันกันละรอลิงเป็นลั่นลิ้นละ อ่ะเรามาดูเมื่อธรรมชาติกลับคืนสู่สภาพปกติโลกของเราก็จะไม่ร้อนพวกเราก็คงจะมีชีวิตอย่างมีความสุขเห็นไหมคะถ้าโลกไม่ร้อนบรรยากาศดีเราก็จะอยู่อย่างมีความสุขใช่ไหมคะเพราะว่าสิ่งของพวกของพลังงานเนี่ยมันสามารถใช้แล้วก็หมดไปได้เราจะต้องช่วยกันดูแลแล้วก็ใช้ให้คุ้มค่าให้มันอยู่ถึงยุคของหลานๆของนักเรียนเลยเอออ่ะเราลองมาดูข้อคิดกันบ้าง ซึ่งข้อคิดของครูพีมีทั้งหมดอยู่สามข้อวันนี้นะคะหนึ่งได้ความรู้เรื่องของสาเหตุการเกิดภาวะโลกร้อนสองได้ความรู้เรื่องของวิธีการแก้ปัญหาโลกร้อนเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันเนาะแล้วก็สามรักโลกแล้วก็ช่วยกันดูแลโลกใช่ไหมคะเขาบอกว่าถ้าเรารักโลกโลกก็จะรักเราอย่างที่ครูพิมพ์บอกในคลิปก็คือถ้ามันมีข่าวแว่วมาหลายๆเรื่องตลอดเลยว่า
ครับเมื่อไหร่จะเรียนเสร็จสักทีครับ
วันหนึ่งโลกของเราจะมีการแตกเออถ้าเราสมมุติมันอาจจะเป็นความจริงก็ได้ถ้าในอนาคตเรายังทำแบบว่ามีการสร้างสิ่งที่ทำให้โลกของเราเนี่ยแบบว่าทำงานหนักๆใช่ไหมคะวันนึงก็อาจจะแตกได้ใช่ไหม
ร้อนจะตัวสั่นแล้วก็แตกทันที
เราช่วยกันครูพิมพ์ขอห้าเหตุผลนักเรียนคิดว่าเหตุผลของการเกิดโลกร้อนมีอะไรบ้างคะช่วยกันซิมีสักห้าเหตุผล
เขาเชื่อ
ไฟไหม้แล้วครู
ฮะ
เผาขยะ
เขาเชื่อ
ไฟไหม้
เผาขยะ
เผาขยะ
ทำลายป่าค่ะครู
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ห้ามทำลายป่า
ตัดต้นไม้เดี๋ยวครูเขียนตัดต้นไม้ละกันอ่ะมีอะไรอีกคะ
ไฟไหม้ครับครู
ห้ามทำร้ายป่า
ฮะ
ย้ายป่า
เผาขยะค่ะ
อ่ะตัดต้นไม้
ไฟ
เผาขยะไปแล้วลูก
โอ้โหโต๊ะหนูรก
ไม่ไม่ประหยัดน้ำไม่ประหยัดไฟ
เออ
ไม่ไปเหยียบไฟ
ไม่ประหยัดน้ำ
ใช้ถุงพลาสติกค่ะ
เผาป่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อาจจะไม่สวยนะนะตัวหนังสือ น้ำไฟ อ่ะแล้วก็ใช้
ไม่เผาขยะ
ใช้
ไม่เผาขยะปลูกผัก
พลาสติก อีกข้อหนึ่งค่ะเผาขยะไปแล้วอีกข้อหนึ่งตัวหนังสือครูพิมพ์อาจจะไม่สวยนะทุกคนในการตั้งที่ไม่
ไม่ครับ
จะ อีกอันหนึ่งอะไรดีคะ
ไฟไหม้
ช่วยกันวันนี้จะไม่มีการบ้านจะให้ช่วยกันถ้าสมมติทุกคนไม่ช่วยกันตอบจะมีการบ้าน
ขยะเรี่ยราด
ครูไฟไหม้ไฟไหม้ครับครูไฟไหม้
ทิ้งไว้ด้วยบังเอิญ
ไม่ทิ้งขยะเรี่ยราด
อ่าไม่ทิ้งขยะเรี่ยราดก็ได้
ขาไม่เผาขยะค่ะครู
อ่ะโอเคเขียนประมาณนี้ละกันนะคะอ่ะเราลองมาดูลองดูวิธีการแก้ปัญหาของแต่ละอันกันดีกว่าเผาขยะนักเรียนจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไงคะ
เผาขยะ
ไม่เผาขยะ
อ่ะวิธีการแก้ปัญหาของการไม่เผาขยะทำอะไรดี ถ้าอย่างใบไม้เราไปทำอะไรดีคะ
ไม่
ไม่เผาขยะ ไม่เผาขยะ
อ่ะทุกคนฟังครูพิมพ์ก่อนตอนนี้ได้สาเหตุของการเกิดแล้วนะคะต่อไปเป็นวิธีการแก้ปัญหาเนาะอ่ะ แรกที่เราเขียนไปก็คือการเผาขยะนักเรียนมีวิธีการแก้ปัญหาการเผาขยะยังไงคะถ้าอย่างใบไม้เราจะเอาไปทำอะไรแทน
ก็ห้ามเผาขยะไงครับครู
เอาใบไม้ไปทำอะไรได้แทนคะ
แค่ประเภทสองพัน
ใส่
เอาเอาใบไม้ไปทำอะไร
อุ้ย
ใบไม้เอาไปทำปุ๋ยเอ
อุ๊ย
อ
ปุ๋ย
แล้วก็
ประหยัดน้ำประหยัดไฟ
ถ้า ถุงขนมหลานนักเรียนถุงขนมไป
ตัดไม่ทำลายป่า
ขยะ
ทำอะไรได้บ้าง
ขยะให้ลงถังหรือเอา
ขนมอะไรไปทำอะไรได้บ้าง
ขยะ ทำใส่คู่ เอาขยะมา
ขนม
เออไปรีไซเคิลอ่ะครูทีมเขียน
รีไซเคิลค่ะครู
เอาขยะไปรีไซเคิล
ถุงผ้าได้ไหม
อ่าอันนี้ประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาไปทีละข้อเนาะอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะต่อไปถ้าตัดต้นไม้ทำลายป่าเราเมื่อเราตัดแล้วเราจะทำยังไงให้มันขึ้นมาเหมือนเดิม
ปลูกต้นไม้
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 ปลูก
ต้นไม้ทดแทนค่ะ
ใช่แล้ว
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้
ต้นไม้ดอกไม้โปเช
ทดแทนอ่ะโอเค อันที่สามไม่ประหยัดน้ำประหยัดไฟเราจะช่วยกันประหยัดน้ำประหยัดไฟยังไงเอ่ย
ไม่ใช้เยอะเกินไป
มีการอะไรคะ ทุกครั้งที่
ไม่ใส่
เราจะออกจากห้องหรือว่าเราไม่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเราจะทำอะไรดีคะ
ไม่เปิดระบบไฟ ปิด ปิด
ทำอะไรดีเปิด
ปิดไฟฟ้า
แล้วก็
ไปปิดพัดลมออกไปเดินเล่น
ปิด เออ
ปิดไฟ ปิดน้ำ
เครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเอง
ปิดไฟปิดน้ำ
จริงๆเราก็อยู่ได้
อ่ะโอเค
เวลาไม่เครื่องใช้ไฟฟ้า
แล้วก็เปิดปิดน้ำเนาะอ่ะต่อไป
แต่เพียงแค่
มันไหน
เมื่อเราไม่ใช้ถุง
เราไม่
มันไหนคนที่กลายเป็น
พลาสติก เรา
เรา
กระดูก
สามารถใช้ใช้อะไรได้แทน
ผ้า
ถุง
ใช้ถุงผ้าเออปัจจุบันอย่างเซเว่นตอนนี้ก็คือเขาไม่ใช้ถุงพลาสติกแล้วใช่ไหมคะก็คือให้พกถุงผ้าไปเองอันนี้ถือว่าดีมาก
ถุงผ้า ผ้า
ต่อไป
ใช่ค่ะ
ไม่ทิ้งขยะเรี่ยราดเพราะอะไรถึงไม่ทิ้งขยะเรี่ยราดคะ
เอาง่ายๆหนูก็ใช้ถุงผ้านะ
มันสกปรก
ห้ามทิ้งขยะ
มันสกปรกไม่พอ แถมถ้าสมมติว่าเราทิ้งไม่ถูกประเภท ก็จะเป็นการสร้างปัญหาใช่ไหมคะ งั้นก็คือ
บ้านหนูมีแยกขยะด้วย
ให้นักเรียน แยกขยะด้วยใช่ไหมอ่ะ
บ้านหนูมีถังแยกขยะแบบขยะอันตรายรีไซเคิลหรือว่าอาหาร
ดีมากเลยเพราะว่าอย่างเช่น ถ้าขยะอันตรายอย่างเช่นหลอดไฟถ่านอะไรพวกนี้ถ้าหากเราไปรวมกับขยะพวกนี้ก็คือ
บุหรี่ด้วย
มันจะทำให้เกิดเป็นสาร
แมสด้วย
ดีไหม
พิษอะไรต่างๆออกมานั่นเองอ่ะประมาณนี้นี่คือนี่คือเกี่ยวกับ
บุรีแม่ยาบ้า
สาเหตุแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาโลกร้อนเนาะวันนี้ครูพิมพ์ไม่สั่งการบ้านนะคะทุกคนอ่ะเนื้อหา
คุณครูนั่งมองหน้าเด็กๆได้ไหม
โย
ประมาณนี้วันนี้เรื่องของบทที่แปดนะคะ
คุณครูนั่งมองหน้าเด็กๆได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บ